เม็ดที่หนึ่ง ส่วนที่เอามาสลับนั้นก็คือให้เห็นภาพคร่าวๆนะคะ ว่าเราจะเรียงออกมาได้ประมาณไหนนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะทำได้ให้ดูคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะ มันต้องอยู่ในได้มันถึงจะจัดระเบียบได้ แต่ตอนนี้ก็เม็ดใครเม็ดมันก็ยังจัดระเบียบไม่ได้ แต่ก็พอจะเห็นภาพนะคะว่า มันออกมาได้ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้เมย์รู้สึกว่าเมย์เก็บลูกปัดพวกนี้ได้ครบแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึง เมย์จะมา แนะนำวิธี ร้อยลูกปัดนะคะสร้อยลูกปัดแบบนี้นะคะ ที่มัน ที่เราชอบมากๆแล้วมันขาดไปแล้วนะคะ ทีนี้ในสร้อยเส้นหนึ่งอ่ะมันมีประกอบด้วยเจ็ดสีด้วยกันนะคะ เพราะนี่ ถ้าหากว่าเราจะเรียงเม็ดใหญ่เม็ดเล็กๆๆเรียงไปแบบเดิมอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะมองไม่เห็นภาพสีของมันนะคะ ว่ามันเรียงสีอะไรต่อสีอะไรรวมกันไว้บ้างเนาะ เพราะฉะนั้น เราก็จะมาจัดเรียงไว้ในจานนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าเราชอบแบบนี้ไหม ถ้าเรียงลักษณะนี้เรียงสีประมาณนี้มันออกมาถูกใจไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ทดลองเรียงดูนะคะ ทดลองเรียงดูก่อนที่จะลงมือร้อยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเนาะ บางคนก็อาจจะร้อยแค่ให้มันเสร็จ แต่ถ้าหากว่า ดีไซน์ให้ออกมาเป็นแบบจริงๆก็ เราก็สามารถดีไซน์ได้นะคะ เอาลองวางใหม่ดูก็ได้ ไม่อาจเราอาจจะไม่ต้องทำตามเดิมเลยทีเดียว เราอาจจะทดลองว่าเรียงสีใหม่นะคะ สลับลายใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นวิธีง่ายๆ ซึ่ง ตัวเองก็ก็ก็ชอบสร้อยเส้นนี้มาก <laughs> หลังจากนางหายกระจัดกระจายไปนะคะ ก็ตอนนี้เก็บรวบรวมมาได้ใช้เวลานานมาก กว่าจะเจออีกเม็ดนึงอีกเม็ดนึงนะคะ ก็นานพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาครบ เกือบจะครบแล้วคิดว่าไม่ครบนะคะ ถ้าหากว่าครบเนี่ยมันจะรอบคอก็ตกลงมาประมาณระดับพอดีนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่ครบมันก็จะสั้นไปนิดนึง ถ้าสั้นไปเนี่ยถ้าเราใส่สร้อยลงไปนะคะพี่น้องนะ อันนี้ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ซึ่งถ้าใส่ประจำจะรู้เนาะ ถ้าใส่ ใส่สร้อยมาประมาณชนนี้นะคะ ไหปลาร้าเนาะ ชนไหปลาร้าแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่อยู่เนี่ย ตัวเมย์เองเมย์คิดว่ามันจะทำให้สุขภาพไม่ดีนะคะ เพราะว่า มันจะถ้าถ้าหากว่าสร้อยมาค้างอยู่บริเวณนี้นะคะ คือสั้นมากแล้วก็ค้างอยู่บริเวณนี้ มันจะก่อให้เกิดความรำคาญนะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆจะ ถ้าเป็นสร้อยที่มันใหญ่หน่อยนะคะ ใหญ่หน่อย แล้วก็เป็นลูกปัดลูกสร้อยหินอะไรก็ตามก็ เหมือนชนเนี่ยนะคะไหปลาร้าอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันสัมผัสอะไรไปจะ เมย์ว่าเสียสุขภาพนะ เพราะฉะนั้นระดับที่พอดีก็คือให้เลยลงมานิดนึงประมาณนี้นะคะ เลยลงมานิดนึงประมาณนี้ ถ้าใส่ทั้งวันนะคะแต่ถ้าใส่ไปงานแป๊บๆอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่ามันมันถ้าใส่ทั้งวันนะมีผลนะคะปวดหัวปวดหลังปวดนู่นปวดนี่อะไรประมาณเนี้ย ถ้าสังเกตดูดีบางทีคนส่วนใหญ่ก็จะไปมองว่าเอ้ยป่วยไข้นู่นนี่นั่นนะคะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะบางครั้งเป็นเกิดจาก จากเนี่ยค่ะเออพวกที่คาดผมอะไรพวกนี้นะคะก็มีส่วนนะคะสำหรับตัวเองเนาะแล้วก็ โหพี่น้องกล้องมันหลอกนะคะ <laughs> สวยเลิศประเสริฐสีมาก ขอสวยวันหนึ่งในฐานะที่เมย์ทำเครื่องประดับนะคะ อันนี้ ก็คือใช้ได้แบบนี้นะคะ หนึ่งทบ สองนะคะ สองทบ สามทบ ตอนนี้ในนี้ก็จะเป็นสี่เส้นนะคะสี่ทบ กลับไปกลับมานะคะเราจะใช้ได้ประมาณนี้ ในด้ายก็จะมีความนุ่มนะคะ อาจจะทนไม่เท่า ข้อดีของด้ายอันนี้ก็คือ บันทึกวิดีโออยู่ไหม ข้อดีของด้ายอันนี้ก็คือเวลาที่สร้อยขาดปุ๊บ ก็จะหล่นมากองนะคะ หล่นลงไปกองนะคะกระเด็นไปบ้างเป็นหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าจะไม่กระเด็นออกจากกันทั้งหมดนะคะก็จะยัง เพราะว่าพอได้ขาดปุ๊บมันจะไม่กระเด็นผึ่งออกอย่างนี้นะคะมันจะแบบ ปั๊บแล้วก็หล่นลงไปเลยอะไรอย่างนี้ก็จะได้อันนี้ก็จะ หบเข้าหากันล็อกระบบทันทีนะคะอันนี้เป็นข้อดีนะคะแล้วก็เวลาใส่เข้าไปที่คอก็ จะจัดระเบียบได้ก็คือนางก็จะอยู่ในตำแหน่งที่เราจัดไว้เลยนะคะไม่กลิ้งไปที่อื่นนะอันนี้เป็นข้อดีมากๆแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะขาดง่ายนะคะแต่ถ้าหากว่าเรา แต่อันนี้เมย์ใช้มาได้ประมาณสักสองปีแล้วสองปีแล้วก็ถือว่า ทนที่สุดในสามโลกแล้วนะคะอันนี้ซื้อมา ประมาณเท่าไหร่แปดร้อยนะคะพี่น้อง แล้วก็ใช้ได้แบบนี้ร้อยนะคะนี่เป็นเทคนิคนะคะไม่ไม่ใช่ว่าเป็นข้อเสียนะนี้แต่สำหรับเมย์ทดลองใช้ดูระหว่างเอ็นกับสร้อยนี้เมย์ว่าอันนี้โอเคนะคะสำหรับลูกปัดกลมๆพวกนี้นะคะ นี่ก็อันนี้วิธีการจัดเรียงนะคะจัดเรียง ลูกปัด เพื่อให้เห็นภาพเราก็จะเอามาจัดเรียงคร่าวๆนะคะเอามาจัดเรียงคร่าวๆไว้ในจาน ก่อนที่เราจะร้อยนะคะแต่วันนี้เมย์จะยังไม่ร้อย ตัดถัดไปเมย์ก็คือจะร้อยเสร็จแล้วนะคะก็ใส่ไว้ที่คอเรียบร้อยแล้วอันนี้เมย์คลิปนี้เมย์จะทำแค่นี้นะคะ ก็ ทำยังไงถึงจะร้อยออกมาให้ให้ให้เรียงสีได้เท่าที่ต้องการนะคะแต่ที่เมย์เอามาวางเรียงไว้เนี่ยก็ความที่มันเป็น ลูกปัด เล็กๆนะคะมันก็เลย ดิ้นไปดิ้นมาพอสมควรเข้าไปวางไว้ในจานตอนแรกเมย์คิดคิดไว้ในใจว่าพอเราวางลงไปปุ๊บมันจะ เรียงให้เราเลยแต่ไม่อะค่ะทีนี้ก็เดี๋ยวเมย์จะให้ดูคร่าวๆ